สบายดี LT Vision ค้านสร้างสนามบินมุกดาหารไม่คุ้มเงินลงทุน ชาวบ้านตำบลคำป่าหลายค้านแผนสร้างสนามบินมุกดาหาร เหตุที่จังหวัดรอบข้างมีสนามบินแล้ว ทั้งห่วงกระทบที่ดินทำกินต้องถูกเวนคืนกว่า สองพัน ไร่ หวั่นราคาเวนคืนได้ไม่คุ้มเสีย ต้องไปหาที่ทำกินใหม่ ด้านหอการค้ามุกดาหารหนุนเต็มที่ครับ ชี้สร้างสนามบินเสร็จสอดรับกับแผนรถไฟทางคู่อีก สี่ ปีข้างหน้า จะทำให้มุกดาหารเป็นฮับโลจิสติกเศรษฐกิจโตก้าวกระโดด การผลักดันสร้างสนามบินมุกดาหารเริ่มชัดเจนขึ้นอีกครั้งครับ โดยพื้นที่ตามแผนการก่อสร้างสนามบินอยู่บริเวณถนนทางเข้าหมู่บ้านนาสองห้อง ตำบลคำป่าหลาย อำเภอเมืองมุกดาหาร จำนวนกว่า สองพัน ไร่ โดยทางภาครัฐเตรียมเวนคืนที่ดินเพื่อเตรียมการก่อสร้าง พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นทุ่งนา ไร่มันสำปะหลัง ไร่อ้อย และสิ่งปลูกสร้างบางส่วน ชาวบ้านบอกว่าเริ่มมีเจ้าหน้าที่ที่ดินเข้ามาสำรวจแนวเขต และเจรจากับเจ้าของที่ดิน แม้หลายคนจะหวงแหนที่ดินซึ่งเป็นมรดกตกทอดกันมา แต่ก็ไม่อาจปฏิเสธได้เพราะเป็นโครงการของภาครัฐ ทั้งนี้ครับสนามบินมุกดาหารอยู่ห่างจากตัวเมืองมุกดาหารประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร บนพื้นที่ในรัศมี ห้า กิโลเมตร ครอบคลุม เจ็ด ตำบล ยี่สิบหก หมู่บ้าน จึงมีชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากการก่อสร้างสนามบินจำนวนมาก ซึ่งชาวบ้านตั้งข้อสังเกตครับว่ารอบจังหวัดมุกดาหารมีสนามบินอยู่แล้วถึง สาม แห่ง ทั้งจังหวัดนครพนม สกลนคร และอุบลราชธานี การสร้างสนามบินแห่งใหม่จะมีความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจจริงหรือไม่ โดยนายเสรีอ้มวิชา ชาวตำบลคำป่าหลาย อำเภอเมืองมุกดาหารบอกว่าที่ดินของตนอยู่ในเขตรัศมีสร้างสนามบิน ปัจจุบันได้สร้างคอกวัวปลูกหญ้ากำลังจะสร้างที่อยู่อาศัย พอโดนเวนคืนก็รู้สึกตกใจครับ ผิดความคาดหมายต้องวางแผนใหม่ ส่วนตัวคิดว่าการสร้างสนามบินไม่สร้างประโยชน์ให้กับเกษตรกรโดยแท้จริง ตนกับเพื่อนเคยคัดค้านตั้งแต่ทีแรกแล้วครับ เพราะพื้นที่ที่สร้างสนามบินเป็นฝั่งที่มีโฉนด ส่วนโซนตรงข้ามเป็นที่สปก.ซึ่งตนไม่เห็นด้วยครับ อยากคัดค้านการพัฒนาเป็นสนามบิน อยากให้พัฒนาส่วนอื่นมากกว่า เพราะจังหวัดมุกดาหารมีสนามบินรอบข้าง ทั้งอุบลราชธานี สกลนคร นครพนมอยู่แล้ว แต่ความเป็นอยู่ของประชาชนก็ยังลำบากอยู่ ขณะที่จังหวัดมุกดาหารติดแม่น้ำโขงแท้ๆ ยังไม่มีน้ำมาใช้ทำการเกษตรตลอดทั้งปีเลย แล้วจะไปพัฒนาสิ่งที่มันเกินความจำเป็นทำไม ส่วนเรื่องของการเวนคืนที่ดินก็อยากได้ราคาที่สูงกว่าที่ซื้อมา แต่การทำประชาคมสองครั้งที่ผ่านมากลับไม่มีรายละเอียดราคาการเวนคืน ซึ่งเป็นสิ่งแรกที่ชาวบ้านอยากรู้ เพราะบางคนมีพื้นที่ทางการเกษตรเพียงแห่งเดียว หากถูกเวนคืนก็จะไร้อาชีพ ด้านนายบวรวงศรีเทพชาวตำบลคำป่าหลายอำเภอเมืองมุกดาหารกล่าวครับว่าอยากให้ทางการมาชี้แจงเรื่องค่าเวนคืนที่ดินถ้าได้ไม่สมน้ำสมเนื้อหากไปซื้อที่อื่นก็ไม่ได้ที่ดินที่มีราคาสูงส่วนเรื่องสนามบินถ้ามีความเจริญตามมาชาวบ้านก็มีงานทำส่วนที่ไม่ดีก็คือกระทบต่อพี่น้องที่มีที่ดินไร่นาเดิมก็ไม่พออยู่พอกินอยู่แล้วอยากจะให้ชดเชยสมน้ำสมเนื้อให้กับชาวบ้านสักหน่อยนะครับ ขณะที่ภาคธุรกิจเชื่อว่าเมื่อได้สนามบินแห่งใหม่และรถไฟรางคู่บ้านไผ่มุกดาหารก่อสร้างเสร็จแล้วจังหวัดมุกดาหารก็พร้อมที่จะเป็นฮับโลจิสติกในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนไม่เพียงแต่ชาวมุกดาหารเท่านั้นครับที่จะใช้บริการสนามบินแต่ชาวสวรรณเขตอีกกว่าล้านคนก็มีความต้องการเช่นเดียวกัน แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี